ยี่สิบ ปีที่ผ่านมามีแต่การตลาดอย่างเดียวจนหนังมันเป็น pattern เดิมๆ ยี่สิบ ปีที่ผ่านมาเนี่ยความตื่นตาตื่นใจของหนังไทยสำหรับผู้ชมนะ ไม่น่าสนใจ
พอเราไปมองมุมหนังที่ทำมาแล้วสู้เรื่องก่อนหน้านั้นไม่ได้
ครับ
ก็เลยรู้สึกมาอีกแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้ว
ถ้าเกิดว่าเขาอยู่ได้ในตัวเขาเองอ่ะ
เออให้เขาอยู่ด้วยตัว
ใช่ใช่
ให้เขาอยู่ในตัวเองไม่ต้องมาวุ่นวายอะไรกับเขาเนี่ยเขา
เอง ไม่ต้องมาคอยเซ็นเซอร์หรอก
ไม่ต้องคอยเซ็นเซอร์แล้วมันมันจะผลักดันในตรงนี้ให้เกิดความ
คอยแบนเรื่องนั้นแบนเรื่องนี้
ความพีคมากมากขึ้น
ให้เขาเซ็นเซอร์ตัวเองแล้วถ้าเซ็นเซอร์ไม่ดีงี้เอาก็จับเขายิงเป้าแค่นั้นเอง
ภาครัฐภาคเอกชนที่รวมตัวกันแล้วจับมือกันได้นะป่านนี้เราคงแบบแม่งคงพีคทั้งปีอ่ะ
ให้ผมไปตีตัวดูหนังไทยหนึ่งเรื่องเหรอให้คุณตีตีหัวดูหนังไทยเนี่ยนะ ถ้าไม่หนังของเพื่อนไม่ดูหรอก
ว้าว อ๋อพี่พี่นอนนั่งอยู่นี่เอง สวัสดีครับพี่นอน โอ้โห เย็นดีพี่โอ๊ต สวัสดีครับอ้าวตู เอ้ยสบายเลย ต้องนั่งไหนนู่นเหรอ ผมมีความรู้สึกว่าคนอย่างพี่อังเคิล
ฮะ
แล้วก็คนอย่างพี่พี่ปรัชญาเนี่ยมันสามารถ ทำให้วงการภาพยนตร์ไทยเนี่ยโหมโรงอีกคือหมายความว่า ผมอยากดูพี่ต้องไปดูให้ได้ต้องไปดูให้ได้ต้องไปดูมึงดูยังดูยังดูยังต้องไปซื้อตั๋วดู
ไม่ ปัญญาทำได้เหรอพี่พี่ว่าพี่ทำไม่ได้
มันโอ้โหมันใช่พี่ก็
คนรุ่นใหม่มันมันมันมา
พี่ก็พูดว่า
เดี๋ยวมันจะมี มันมันก็มีไอ้นี่ไง มันก็มีอยู่นะพี่มากนี่ก็เยอะแล้วก็
มันก็มีอยู่ ครับ
อะไรล่ะอะไรนาคีนี่ก็เยอะใช่ไหมแล้วมันก็จะมีอยู่เรื่อยๆแหละเดี๋ยวต่อไปไอ้ฉลาดเกมโกงไงกำลังฮอตสุดใช่ไหมก็ก็ไปถึงทั่วโลกเลยตอนนี้ฉลาดเกมโกงถูกซื้อต่างประเทศซื้อไปรีเมค
ผมว่า
อ๋อฉลาดเกมโกง
ใช่แล้วเนี่ยคนอย่างเงี้ยคนอย่างบาสเนี่ยก็จะเป็นอะไรที่เราหวังได้
ครับ
หวังได้นะคตแน่นอนนอกจากบาสเดี๋ยวมีเด็กรุ่นใหม่ไปเรื่อยๆเพียงแต่เรามีวิธีงานยังไงเปิดโอกาสเปิดพื้นที่ให้เขามากกว่าปัญหาคือเราไม่เปิดพื้นที่คนรุ่นใหม่ๆพวกนี้
ครับ
ไอเดียใหม่ๆพวกนี้ได้ทำมันมันมันมักจะอนุมัติแต่ไอเดียที่แบบเดิมๆอ่ะ
จริงจริงไหมพี่ครับพี่ปัญญา
เออปัญญามองไง
ก็ก็ก็
มีส่วนเนาะ
นะก็ก็มีส่วนก็มีส่วนแต่
อ่
เออ
แต่ต้องมองทั้งทั้งสองทั้งสองมุมนะเราเราไปโทษว่า
า ครับ
ผู้ผู้สร้างไม่อนุมัติ ให้เด็กรุ่นใหม่ทำ
ไม่อนุมัติให้
ฝั่งเดียวก็ไม่ถูกอ่ะมัน
ไม่ไม่ต้องไอไอไอไม่ต้องคนใหม่ก็ได้ปัญญาไอเดียใหม่ๆก็ได้ถึงแม้จะคนรุ่นเก่าก็ได้แต่ถ้าเป็นไอเดียใหม่ๆ
มันต้องพูดได้สองมุม
มันไอเดียที่แบบเขาเขาไม่กล้าเสี่ยงใช่ไหมแล้วหนังทุกเรื่องที่ประสบความสำเร็จเป็นหนังม้ามืดทั้งนั้นเป็นหนังที่เขาไม่คาดหวังทั้งนั้น
เขาไม่คาดหวัง
ส่วนไอ้หนังที่
มันผม มันพี่พูดถูกครับมันผมว่าแต่ในมุมผมมันพูดได้ทั้งสองมุมแหละ
อ่าทั้งสองมุมอ่ะ
บางทีไอ้คำว่าไอ้คนรุ่นใหม่อะไอเดียมามันเก่าไงฮะ
เออ
อ่าก็เป็นไปได้
แล้ว แล้วไอ้ไอ้ไอ้ฝั่งฝั่งผู้สร้างเขาเป็นผู้สร้างหนังถ้าเกิดเขา เขาต้องการลงทุนกับภาพยนตร์เขาต้องการผลกำไรต้องการงานออกมาถ้าเกิดว่าหนังที่คนรุ่นใหม่มาบอกว่าเรื่องเนี้ย
เออ
สร้างปรากฏการณ์แน่ๆเนี่ยทำไมผู้สร้างจะไม่อยากจะทำนอกจากว่าคุณเชื่อไปเองฝั่งฝั่งฝั่งผู้เด็กรุ่นใหม่เชื่อไปเอง
ไม่
พี่
ที่ที่ที่ส่วนใหญ่ไอไอเดียที่ประสำเร็จเป็นเป็นไอเดียของเด็กรุ่นใหม่เพราะรุ่นเก่าก็คิด
ผู้สร้างหรือผู้สร้างอาจจะมองไม่เห็นเออ เออ
อ่า
ได้ไอเดียใหม่ๆแต่รุ่นเก่าพอมีประสบการณ์มันเริ่มมีข้อข้อมูลเยอะไงว่าไอ้นี่ไม่ได้นี่ไอ้นี่เขาไม่อนุมัติ
ไม่ <laughs> ก็เลยไม่ทำ
ไม่เลยไม่ทำเลยเลี่ยง
เออเลยเลี่ยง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 
ทำแบบนี้เขาไม่อนุมัติทำงี้ไม่อนุมัติเสนอไปเจ็ดเรื่องแล้วสิบสี่ปีแล้วไม่ได้อนุมัติเขาก็เลี่ยงไปสิ่งที่อนุมัติมันก็เลยไม่ใหม่และเด็กรุ่นใหม่ที่เข้ามาบางครั้งมันไม่รู้เรื่องอะไรเลยมาด้วยความสดมันเลย
ครับ
เสือโง่ๆมาแล้วนายทุนพลาดอนุมัติเลยประสบความสำเร็จเลย
พี่ พี่อังเคิล
เออ
เหมือนเหมือนทะเลาะกันเลยนะ
คือผมเองเนี่ย ผมเองเนี่ยไม่
บรรยากาศ
ในฐานะที่ผมเป็นนักแสดงเนี่ยผมพีคมากเลยเพราะว่า <laughs> ผมผมเล่นภาพยนตร์เรื่องเดียวเรื่อง
ดีแตก
เรื่องแรก
ดีแตก เรื่องแรกในชีวิตโน่เรื่องที่สองเรื่องที่สองพี่
ก็ก็ อ๋อ เรื่องแรกเรื่องอะไรอ่ะ
เรื่องแรกเรื่องช่างมันฉันไม่แคร์
เหรอ
อันนั้นของหม่อมน้อยแต่ไม่พีค
อ่า อ่า
สำหรับตัวผมนั้นมาพีคที่สุดก็คือดีแตกของพี่อังเคิลนี่แหละครับ
อ่า อ่า
นั่นแหละคือจุดเปลี่ยนของผมเลย
อ่าฮะ
อืม
ถือถามว่าผมตัวถามว่าพีคไหมอันนั้นคือพีคที่สุด
เปลี่ยนเปลี่ยนอะไรเปลี่ยนอะไร
ตั้งนั้นตั้งนั้นแต่ตั้งนั้นต่อมาพี่พี่พี่ปรัชญาผม
ครับเลยเรียกเป็นไอเชิด
ผมผมกลายเป็น
ไอผู้ร้ายคนนั้น
ไอ้ผู้ร้ายตัวเลวที่สุดในประเทศไทยพี่อันนั้นแม่งพีคหมดเลย
หล่อหล่อและเลวต้องมาหล่อและเลว
ที่จริงอ่าตอนสัตว์คุณเห็นคุณสหัสชัยครั้งแรกน่าจะผมเห็นในมิวสิกวิดีโอใช่ไหม
หล่อเลย ใช่ครับ
อ่า
อันนั้นอันนั้นอันนั้น
เป็น
เธอ เธอปันใจพี่
เป็นคนรุ่นใหม่เป็นคนรุ่นใหม่ของยุคนั้น
เป็นเป็นผู้ร้ายรุ่นใหม่
อ่า
แล้วมาหน้าตาแบบเทรนนี้เลยแบบว่าเออต้องต้องต้องหน้าอย่างเงี้ย
เป็นผู้ร้ายเท่
คือมี value อ่ะแบบว่าเห็นปุ๊บโออย่างนี้เลยแล้วพอมาเล่นดีแตกของพี่พี่เคิล
ครับผม ครับผม อ่า ฮะฮะฮะ
เปลี่ยนเลย
อ่าใช
ๆใช่
ดี่กลายเป็นต้องบทร้าย
หลังจากนั้น สาวๆก็ไม่อยากได้กับพระเอกอยากได้ผู้ร้าย
<laughs> ดีใจมันมากอันนั้นแหละคือจุดพีคผมพี่
<laughs> โอ้นี่มันพลิกส่วนตัวแล้วแล้วอย่างปัญญาพลิกส่วนรวมล่ะพลิกของปัญญา
ก็ถ้าถ้าให้พูดถึงวงการหนังมันก็ผมก็มองว่า เอาเป็นว่าในสมัยอดีตผมไม่พูดดีกว่าว่าเด็กรุ่นใหม่บางทีไม่รู้จักแล้ว เอาเป็นว่า ตอน สองสี่เก้าเก้าอันธพาลครองเมืองอ่ะเปลี่ยน
ครับ
ที่ยอมว่าเปลี่ยนเพราะว่าช่วงนั้นหนังไทย มีไม่ถึงสิบเรื่องแล้วก็
อืม
บริษัทที่ทำหนังก็ยังมีไฟสตาร์ใช่ไหม ตอนนั้นไทยซีเมนต์มายัง
มาแล้วพี่มาแล้ว
มามาแล้ว กำลังมากลายกำลังกลายเป็นบริษัท รุ่นใหม่
ครับ
ในยุคนั้นใช่ไหมฮะแล้วก็แล้วก็ไม่ค่อยมีบริษัทไหนจะทำหนังไทยกันเท่าไหร่ก็น้อยลงแล้วก็เป็นธุรกิจที่ ที่เสี่ยง
ต้องเสี่ยง
ไม่ไม่มีนายทุนไหนอยากมาทำเพราะหนังมัน มีปีหนึ่งสามเรื่องเนี่ยห้าเรื่องหนังไทย
ฮะ ไม่รู้จะดูเปล่าไม่รู้จะมีคนดูเปล่า
เขา ใช่ พอมามีสองสี่เก้าเก้าอันธพาลครองเมืองเท่านั้นแหละมันมันจุดประกายว่าเฮ้ยหนังไทยมันได้ขนาดนี้เว้ยแล้วก็คนดูหนังก็เอ้ยเนี่ยหนังไทยที่เขารอกัน
เออมี ครับ
แล้วก็มาเรื่อยๆผมว่าจุดสองสี่เก้ามาแล้วก็แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งหนังหน้าผมว่าหนังหน้าเนี่ยพีคตรงที่ว่า เป็นหนังไทยในยุคแรกก็ได้นะเป็นเรื่องแรกก็ได้ที่ขายเมืองนอกได้
อันไหนตัวที่พี่อุ๋ยพี่อุ๋ยทำนี่เหรอครับ
นั่นแหละเวอร์ชัน
มันมันเป็นลักษณะจุดอิ่มตัวในช่วงนั้นมันจะมีหนังอิหร่านจะมีหนัง อะไรเดีย หนังจีนหนังไต้หวันหนังอะไรที่มันผัดผัดกันขึ้นอ่ะแล้วมันถึงจุดอิ่มตัวมันมันไม่มีอะไรวนๆปั๊บมันมาถึงจุดมันมันจะหาวัตถุดิบใหม่ๆมันจะหา
ครับ
เป็นอะไรที่เหมาะสมถ้ามันไม่มีสองสี่เก้ามีหนังหน้าเขาก็ไม่สนใจหนังไทยเขาก็ไปหาจากที่อื่นแทน
อืม อืม
มันก็เป็น เป็นโอกาสนั้นด้วยแหละ
อืม
แล้วมันมันก็ มันก็มีมาเรื่อยๆนะ เดี๋ยวมันก็จะมีอีกหลังจากนั้นมันก็มาถึงจริงๆแล้วเอ่ออันนั้นก็คือพีคพีคพีคเป็นจุดเริ่มต้น
อืม
ถ้าถ้าไล่กลับไป สมัยเด็กๆนะผมก็พีคนะพีค ฉลองก็ไปทั่วโลกมีดาราฝรั่งมาเล่นนะ
เออ เออทองทอง
เยอะแยะมีดาราดังๆฝรั่งหน่อยเรื่องนั้นมันก็เป็นยุคนั้น
ของภักดีวิจิตร
ทองทอง
ใช่ไหมมันเป็นยุคยุคไปสมัยอาจารย์เปียกวัยรุ่นก็พีคแบบโหทั้งประเทศดู
ครับ อ่าไว้
อืม
สามภาควัยรุ่นอ่ะ
มันเกิดปรากฏการณ์ใหม่ๆ
มันก็เปิดกฎการทุกคนวัยรุ่นผมมาทำหนังเพราะวัยรุ่นอ่ะ
ตลอดเวลาใช่ใช่
เอางี้ว่าวัยรุ่นอ่ะโอ้แล้วหน้าหน้าตาอย่างไพโรจน์ไม่ควรเป็นพระเอกก็เป็นพระเอกได้มันมันก็เกิดแรงบันดาลใจที่เราจะทำหนังต่อๆมาด้วยแล้วหลังจากนั้นมันก็มี
อ๋อครับ อืม
มี แฟนฉันแล้วยังมี ไอ้ไอ้พวก ชัตเตอร์อะไรจนมาจนเป็นเป็นพี่มากใช่ไหมที่เป็นรวมมาถึงล่าสุดของฉลาดเกมโกงที่นึกว่าไปทั่วโลกเลยนะไปได้รางวัลแล้วแล้วไปถูกซื้อรีเมคทั้งจีนทั้งอเมริกาทั้งนั้นมันก็
อันนี้แม่งอันนี้ถือว่า ถือถือว่า
พีคในอีกแบบของมันมันขยายตลาดเรื่อยๆเป็นที่รู้จัก
ถือว่าพีคของเขา ฮะ
ตอนองค์บากนี่ไป ทั้งทั้งโลกก็รู้จักจารู้จักมวยไทย
ใช่ใช่
มันก็เป็นพีคอีกแบบมัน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 อาจจะส่งยอดต่อยอดต่อยอดกันฉะนั้นหลังจากนี้ไปเดี๋ยวมันก็จะมีอีกหลังจากที่เราตายไปแล้วมันก็มีเด็กรุ่นหลังๆมามันจะมีอะไรที่เราไม่เคยพบไม่เคยเห็นอีกแปลกไปจนเรานึกภาพไม่ออกว่ามันคืออะไรเนี่ยแหละเดี๋ยวมันจะมีฉะนั้นมันก็มีเรื่อยๆแหละ
ครับ พี่ปัญญาก็เพิ่งทำไป สยามกระสือหนังผีหนังตลกมันขึ้นอยู่กับปัจจัยอะไรบ้างพี่ที่ถูกย่ำอยู่กับที่เนี่ย
เฮ้อ
<laughs>
เฮ้อ
คำไม่คำคำว่ายันอยู่กับที่มันมาพร้อมกับ พร้อมกับทัศนคติที่คิดว่าหนังเรื่องไหนได้รับความนิยมแล้วจะทำตามกันมา
ใช่
แต่จริงๆแล้วเนี่ย ผมมองอีกอีกมิติหนึ่งนะก็คือหนังที่เราจะรู้สึกอย่างนั้นก็ต่อเมื่อมีหนังเรื่องไหนกำลังได้ความนิยมแต่พอพอหนังเรื่องไหน จริงๆแล้วมันก็มีการทำซ้ำๆแนวแนวไกลอย่างนี้มาโดยปกติเพียง
นี่ไงนี่ก็คือสิ่งที่พี่บอกว่ามันคือนี่คือสิ่งที่มันคือถูกย่ำอยู่กับที่ใช่ไหมครับ
มันจะรู้สึกว่าย่ำก็ต่อเมื่อมันทำมาทีหลังแล้วแล้วไม่ดีกว่าเก่าไม่ดีกว่าคน
อ๋
ถ้าดีกว่าเก่ามัน
ทำก่อนแต่ถ้า
อ
ก็เหมือน
ดีกว่าเก่ามันจะไม่รู้สึกอย่างนั้น
ใช่เหมือนซูเปอร์ฮีโร่นี่
อ่าโอเคโอเคอันนี้เห็นด้วยเห็นด้วย
แต่แต่โดยปกติแล้ววงการหนังเป็นอย่างนี้มาโดยตลอดแล้วหนังหนังเมืองนอกก็เป็น
อ่ะผมผมเสริม
ครับ
แล้วทุกวันนี้ก็มีหนังที่แนวเหมือนกันอ่ะ
อ่า
เราเราเราจะติดตรงนั้นผมว่าเป็นทัศนคติที่ยังมองไม่ชัดอ่ะ
อ่า
ยังยังเข้าใจ รู้สึกไปเองว่าอ๋อมันทำแต่เหมือนมันไม่ไปไหนเลยออกมาซ้ำๆยิ่งหนัง
จริงๆมันเหมือนมันเหมือนนับหนึ่งสองสามสี่ห้านะแทนที่จะนับหนึ่งแล้วไปห้าเลยไม่ได้มันต้องมีสองสามสี่อีกใช่ไหมพี่เพราะว่าภารกิจแต่ละอย่างมันไม่เหมือนกัน
ใช่ใช่ ใช่ เพราะ หนังเนี่ยมันในแง่ของคนดูก็พร้อมจะดูหนังอะไรก็ได้แนวอะไรก็ได้คนพร้อมจะดูขอให้น่าสนใจเพราะฉะนั้น
ครับ อ่า
คนทำมันต้องทำออกมาให้มันน่าสนใจมากขึ้นมากขึ้นสมมติว่าเราเคยทำหนัง หนังหนังผีมาขนาดนี้ใช่ไหมครับ
ครับ
ถ้าคุณมาทำทีหลังหนังเรื่องนี้คุณต้องดีกว่า คุณต้องมีอะไรเหนือกว่ามากกว่ามากกว่า
แหม <laughs> ผมจำคำพูดพี่พี่พี่
ไม่
พี่อังเคิลได้เลย ถ้าคุณคิดจะทำใหม่คุณต้องทำให้ดีของเก่าที่ผมทำมากะ
ก็
ใช่ใช่
ไม่เมื่อผมแปลเป็นภาษาไทยให้
<laughs>
ง่ายๆเข้าใจง่ายนะท่านผู้ชมนะ
ครับผม
ก็เหมือนที่ว่าโอ้ยซ้ำซากย่ำย่ำอยู่กับที่เนี่ย
อ่า
ซุปเปอร์ฮีโร่เนี่ยพูดหนังซุปเปอร์ฮีโร่นะที่นี่พูดถึงทั่วโลกนะไม่ใช่เฉพาะประเทศไทย
ครับ
เห็นมาทีไรก็ได้เงินนะเป็นร้อยล้านพันล้านทุกทีก็คือมันก็ดูซ้ำๆเนี่ยเพียงแต่ว่าของเขาอ่ะมันมันมีความ ตื่นตาตื่นใจขึ้นเรื่อยๆมีความหลากหลายมีมีอะไรใหม่ๆเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆแต่นี้
น่าจดจำ
หนังไอ้ผีไทยหรือว่าจะหนังอะไรของไทยเนี่ยไอ้อันใหม่เนี่ยมันบางครั้งมันไม่ดีกว่าถ้าดีกว่าคนก็ยังดูอยู่
ครับ
คือขอให้มันดีกว่าให้มันมีความ หลากหลายแปลกตาขึ้นมามีอะไรที่มัน
มัน อุตสาหกรรมเขาใหญ่กว่าเรามั้งพี่
ไม่ใช่ให้มันใหม่ขึ้นน่ะคนดูก็ยังดูอยู่แล้วเขาก็จะไม่โดนว่าว่าย่ำอยู่กับที่หรอกที่มันย่ำเพราะมันไม่ได้ดีกว่ากว่าเดิมมันไม่มีความใหม่กว่าเดิมเพราะว่าทุกคนเราเราพูดถึงคนผู้ชมนะเราไม่พูดถึงรางวัลที่นักวิจารณ์ชมนะมันอีกอีกอีกประเภทหนึ่ง
อ่า ครับ อีเพผมเคยนั่งคุยกับพี่อังเคิลน่ะพี่ปรัชญา
ครับ
แกบอกว่า จริงๆแล้วไซไฟมันแปลว่าอะไรรู้ไหมต๊อบ ผมบอกผมไม่รู้อ่ะแกบอกว่าไซไฟบ้านเรามันคือผี อ่ะจริงก็เออ
บ้านบ้าน
เป็น
ผมก็นั่งคิดเออมันก็มันก็จริงนะ
บ้านเรามันไม่มี ไม่มีวิทยาศาสตร์ไงใช่ไหม
ไม่มีวิทยาศาสตร์ไม่มี
ใช่
มีแต่ไสยศาสตร์
ไม่มีตัวฮีโร่อ่ะก็คือก็คือผีดีๆนี่เอง
บ้านเราก็ผีอ่ะแต่พอไปต่างประเทศก็คือมนุษย์ต่างดาวอะไรเงี้ยเป็นอวกาศเป็นอะไรไป
ไซไฟอ่ามนุษย์ต่างดาว
ถ้าหนังไทยทำอวกาศเขาไม่เชื่อ
แต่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 ไอ้คำไอ้คำว่าไอ้ย่ำอยู่กับที่ผมผมผมขอพูดอีกมุมกันก็แล้วกันว่า
ก็
ครับ
เราก็มีหนังที่มีมีมีความใหม่ๆมีความ ทันสมัยทำมาได้ดีสมบูรณ์แบบออกมาอยู่ตลอดเหมือนกันเพียงแต่ว่าพอเราไปมองมุมหนังที่ทำมาแล้วสู้เรื่องก่อนหน้านั้นไม่ได้
อืม ครับ
อืม
ก็เลยรู้สึกมาอีกแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้วประมาณนี้
มาอีกแล้วมาอีกแล้วมันลืมมันย่ำอยู่ที่
แล้วแล้วพอพอไปดูหนังแบบแบบผีตลกหรือตลกผีได้เงินเยอะๆเป็นร้อยร้อยล้านปั๊บคนผู้ลงทุนอ่ะก็จะ
อืม
ไปทางนั้นเลยอนุมัติทันที
อ่ะอนุมัติอนุมัติแต่หนังแบบนั้น
ก็ถ้ามองในมุมของ ในแง่ของคนจะดูดูภาพยนตร์ มองว่าสมมติถ้าภาพยนตร์เป็นคอนเทนต์นะฮะผมว่ามันเป็นการขยายช่องทางในการดูให้มากขึ้นแต่ถ้าพูดเป็นว่าภาพยนตร์จากโรงหนัง
จากโรง จากโรง
มันส่งผลผลกระทบแน่ๆเพราะว่า
อ่า
อ่าอย่างที่บอกไงว่าพอโลกมันเปลี่ยนทุกคนต่อท่อหากัน ทั่วโลกต่อท่อหากัน คุณจะทำอะไรคนทำหนังไม่จำเป็นจะต้องเป็นค่ายหนังไม่ต้องเป็นคนมีเงินเยอะคนคนหนึ่งคนลุกขึ้นมาถามก็สามารถมีหนังที่น่าสนใจได้หนึ่งเรื่องและมีสิทธิ์จะฮิตได้เหมือนกันแค่มาปล่อยในท่อที่คนดูเพราะฉะนั้น
ครับ
คนยุคนี้ มีทางเลือกมากขึ้นพอมีทางเลือกมากขึ้น ต่อให้ไม่มีโควิดก็ตามผมว่ามันเกิดการเปลี่ยนแปลงแบบวันนี้แน่ๆที่จริงเคยพยากรณ์นะครับว่า
อ่า
สภาพ วงการหนังจะเปลี่ยนแปลงจะเปลี่ยนไปโรงหนังจะมีผลกระทบจะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เพียงแต่ว่าพอมีโควิดมามันก็เร่งเร่งให้เป็นแบบนี้
อืม
แล้วผมเชื่อว่าความรู้สึกกับคนที่จะดูหนังในโรงหนังเนี่ยมันเปลี่ยนไป ต่อให้ไม่มีโควิดก็ตามมันถูกเปลี่ยนแน่ๆเพราะว่า ความความสนุกที่เขาเคยได้จากการดูหนังเขาไปได้จาก ไปได้จากในมือถือเต็มไปหมดเลย
ครับ
ผมถือว่าการการดู TikTok อ่ะดู YouTube ดูอะไรมันก็เหมือนดูหนังอย่างหนึ่งมันก็เรื่องเล่าอย่างหนึ่งที่ให้อารมณ์และครบรสด้วย นะหรือการดูข่าวทุกวันนี้
<laughs>
ก็แข่งกันทำข่าวแบบให้ความสนุก แล้วแล้วข่าวเหมือน
อ่าไม่เครียดไม่เครียดข่าวไม่เครียดฮะ
ใช่เหมือนดูหนังเลยนะครับบางข่าวบางข่าวเหมือนเหมือนดูหนังแอคชั่นเลยนะ
ครับ
ข่าวบางข่าวเหมือนดูหนังผีข่าวบางข่าวเหมือนดูหนังรสดราม่า ข่าวบางข่าวเหมือนดูหนังสืบสวนสอบสวน มีครบทุกรส และเจ๋งกว่าตรงที่ว่าเป็นเรื่องจริง
อ่า
ในขณะที่คุณดูหนังนั่นคือเรื่องแต่งเรื่อง
เรื่องแต่งขึ้นมานั่นเอง
นั้นเพราะฉะนั้น ความหลากหลายมันเกิดขึ้นมาขนาดนี้เราต้องเข้าใจว่าคนดูเนี่ยได้รับอะไรเข้าไปบ้างการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้มันส่งผลเขายังไงเพราะเพราะฉะนั้น การการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้เราต้องยอมรับเราเราเราอย่ามาติดว่าทำไมเปลี่ยนไปอย่างนี้แล้วมันจะกลับมาอย่าไปคิดอย่างนั้นนะต้องคิดไปข้างหน้าเลยครับว่า
ต้องต้องเลิกคิดอย่างนั้นได้แล้วนะพี่นะเพราะว่าจริงๆทุกอย่างมันเทคโนโลยีมันพาไปข้างหน้าหมดแล้วอ่ะ
ใช่ครับใช่ ใช่ ในฐานะคนทำหนังอย่างผมรุ่นนี้แล้วพี่ก็รุ่นนี้
ครับ
ถ้าเรายังรักในการทำหนังอยู่เนี่ยเราก็ต้องเอาชนะ
ไอ้แพลตฟอร์มตัวนี้
คนรุ่นใหม่ใช่แล้วเอาชนะ เอานะทุกคนที่ทำเพราะต้องแข่งกันอยู่แล้วเพราะว่า
ครับ
ทุกวันนี้ไอ้ไอ้ยูทูบเบอร์ทั้งหลายแหละเขาก็แข่งกันใครๆก็แข่งกันแล้วทุกวันนี้ใครๆก็มาทำหนังแล้วอ่ะ ผมถือว่าทุกคนเป็นผู้กำกับหมดแล้วในโลกเราเนี่ย แม่ค้าแม่ค้าขายของอ่า ถ่ายถ่ายคลิปแม่ค้าตีกันในตลาด ก็คือคนทำหนังละ
อืม
ส่งคลิปตัวนี้ให้เพื่อนดูเพื่อนบอกเฮ้ยสนุกดีแต่มันยาวไปตัดสั้นได้ไหม แม่ค้านี่กลับมาตัดตัดส่งเพื่อนดูเพื่อนดูบอกเออกระชับดีแล้วตัดมีดนตรีประกอบหน่อยโอเคไหมตอนนี้แม่ค้าคนนี้ทำ ซี จี ไปแล้ว
ไม่แล้วจริง
เพราะว่า
พี่พี่พี่ปรัชญาจริงๆแล้วที่พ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 ูดมาเนี่ยผมมองมองภาพตามไปหมดเลยนะครับจริงๆแล้วที่พี่พูดมาสมมุติถ้าเกิดว่าเป็นแม่ค้าถ่ายคลิปมา
อืม อืม
ลงเสียงเข้าไปโน่นจริงๆแล้วตรงนี้มันมันเพิ่มมูลค่าไหมพี่
ใช่มันผม
มันเพิ่มมูลค่ามากขึ้น
ผมว่า ทุกวันนี้คือภาพยนตร์มันคือภาษาอย่างหนึ่งใช่ไหมฮะ
ครับผม
โลกเนี่ยมันทำให้ทุกคนใช้ภาษาภาพยนตร์
อ่า
อย่างอย่างทุกวันนี้ถ้าเกิดผมเด็กมาถามว่าเอ๊ะโตขึ้นจะเรียนภาษาอังกฤษเรียนภาษาจีนเรียนอะไรดีทำมาหากินเรียนภาษาเกาหลี
ก็
ผมบอกให้เรียนภาษาภาพยนตร์ ไม่ต้องเรียนภาษาเหล่านั้นก็ได้เพราะอนาคตคุณพูดปั๊บมันแปลภาษาให้เลยแต่ภาษาภาพยนตร์เป็นสิ่งที่คุณจะเอาชนะแล้วคุณจะทำให้คุณมีประโยชน์ต่อไม่ว่าคุณเรียนภาพยนตร์นะ
อืม อืม
สมัยก่อนเรียนภาพยนตร์เพื่อทำภาพยนตร์ตอนนี้คุณเรียนภาพยนตร์คุณทำอาชีพอะไรก็ได้แต่คุณต้องเรียนมีมีทักษะเรื่องภาพยนตร์มีทักษะการเล่าเรื่องการเล่าเรื่องทำให้คุณชนะเพราะฉะนั้นยูทูบเบอร์เบอร์ดังทั้งหลายแหละคือเขามีทักษะในการเล่าเรื่อง
ผมว่า ผมว่าเรามีเรื่องคุยกันอีกเยอะเลยพี่ปรัชญาเพราะว่าถ้าเกิดว่าถ้าเกิดว่า
ยาวครับ
สมัยก่อนคนทำเรียนภาพยนตร์มาเพื่อทำภาพยนตร์
ใช่
ปัจจุบันนี้คนเรียนมาภาพยนตร์นี่มันทำได้สารพัด
ทำ TikTok
ใช่
ทำได้ทุกอย่างแม้กระทั่งแม่ค้ายังเป็นคนเล่าเรื่องได้ผมโอ้แม่งมีเรื่องคุยเพียบเลยพี่ยอด
แล้วก็ แล้วสมัยก่อนคน สมัยก่อนคนเรียนภาพยนตร์เพราะรักภาพยนตร์เลยมาเรียนภาพยนตร์สมัยนี้ต่อให้ไม่รักภาพยนตร์แต่คุณก็ต้องเรียนภาพยนตร์ ต่อให้คุณอาชีพอะไรก็ตามคุณก็ต้องเรียนภาพยนตร์โดยไม่รู้ตัวเพราะ
โดยไม่รู้ตัว
มันเพราะมันมีกล้องอยู่ในมือคุณแล้ว
ครับ
มันมีเครื่องมือมันมีทุกอย่างเอื้อให้คุณทำอยู่แล้วแล้วก็บริบทของสังคมบังคับให้คุณต้องทำบังคับให้คุณต้องทำ
อ่า มันก็เลยกลายเป็นมูลค่าและมีคุณค่าเพิ่มขึ้นทุกวันทุกวันทุกวัน
นะ ใช่ใช่มันเลยนี่แหละมันเลยมันถามว่าแล้วหนังไทยจะยังไงล่ะก็นี่คำตอบว่าหนังไทยคุณจะอยู่ที่เดิมไม่ได้คุณก้าวไปข้างหน้า อย่างเมื่อก่อนก้าวไปห้าเก้าแต่ละปีผมต้องใช้ว่าก้าวไปห้าสิบเก้าแล้วต่อละปีแต่ละปีมันต้องมันต้องมันต้องก้าวไกลขึ้น
ครับ
ว่าว่าลุงตู่ว่าทุกๆรัฐบาลอ่ะไม่เคยมองหนังไทยอ่ะ
<laughs> ถูกพี่ผมเห็นด้วย
เออมัน มันคุณไม่มีสมองอยู่แล้วที่มาจะมาพิจารณาว่าต้องทำหนังสามร้อยล้านห้าสามสิบล้านอะไรหรอกสำคัญคุณสร้าง สภาภาพยนตร์หรือกระทรวงภาพยนตร์หาเหวแล้วก็ได้ปล่อยให้มันมันดำเนินการตัวเองเดี๋ยวมันดีไม่ต้องมาดูแลหรอกเดี๋ยวถ้ามีกระทรวงภาพยนตร์หรือสภาภาพยนตร์เดี๋ยวคนในนั้นอ่ะเขาจะผลักดันหนังไป
อ่า เขาจะเขาจะทำให้ประเทศไทยแม่งพีคสุด
โหบูม เกาหลีเนี่ยเจ็บจอยมาก สู้ไทยไม่ได้หรอก
ๆใช่ครับ
แต่มันไม่มีไงไม่มีใครผลักดันตรงนี้เขาเกาหลีนะปีละ หกพัน ล้านวอนใช่ไหมทุกปีอ่ะ ถ้าเอามาให้ให้เอามาให้ผม หกพัน ล้านวอนผมก็ทำไม่ได้ <laughs> ไม่ทำได้เพียงแต่โอกาสให้โอกาสกับคนรุ่นใหม่ๆให้โอกาสเขาเติบโตให้โอกาสเขา
อ่า
เออส่งลูกไปเรียนอนุบาลแล้วที่มีภาพยนตร์ด้วยด้วยนี่แหมมันมีอนาคตเดี๋ยว
แหม พอพอพี่อังเคิลพูดถึงคนรุ่นใหม่ๆผมก็นึกถึงตัวผมทันทีเลย
เออมารุ่นใหม่
ไม่ไม่จริงๆแล้วนะคนรุ่นใหม่สำหรับผมเนี่ยในฐานะนักแสดงนะพี่ปรัชญา
อืม
ผมก็อยากเหมือนกันอยากจะดูเหมือนกันว่าดีแตกเนี่ยเวอร์ชันใหม่เนี่ยใครจะมาเป็นเชิด
เออ ก็ก็อยากจะดูว่าใครเออเป็นคนกำกับคนใหม่ๆด้วย
เออผมอยากดู ผมมองผมมองอยู่นะผมรออยู่เนี่ย
ไม่ ไม่มีเรื่องอื่นเยอะแยะไม่ใช่เฉพาะดีแตกอย่างอื่นก็มีหลายเรื่อง
อ่านะ
เราคิดไม่ถึงละไอ้ดีแตกนี่เป็นโบราณไปเลยอะ
ใช่พี่
พวกฉลาดเกมโกงเนี่ยในกลุ่มเนี่ยผมหวังว่าเดี๋ยวเขาจะมีอะไรใหม่ๆพวกบาสพวกเนี้ย
จะอ่า อ่าครับ
หลังจากบาสก็จะมีเด็กๆอีกใหม่เยอะเชื่อสิ
กำลัง กำลัง
มันต้องมี
กำลังก่อวอร์ดกันอยู่
เราถ้าเรา เราปรับตัวไม่ได้เราก็เอาไปก็แค่นั้นเดี๋ยวมันก็มีมาใหม่
พูด
เราอายุมากหมดสภาพก็ช่วยไม่ได้ ไม่ต้องไม่ต้องห่วงมีแต่ในเมื่อเราเราเรา รับรู้ว่ามันมันติดอะไรทำไมมันถึงยังไม่มีล่ะเรา support มันได้ไหมรัฐบาลหรือหน่วยงานอะไรหรือค่ายหนังหรืออะไรก็ได้
ครับ
แต่ค่ายหนังก็คงถ้าไม่มีหน่วยงานรัฐบาลที่มา support มันผลักดันมันให้
จริงๆ
ให้มันยังไงให้มันมีเวทีอ่ะ
จริงๆถ้าถ้าถ้าเกิดว่าถ้าเกิดว่าเอ่อภาครัฐและเอ่อภาคเอกชนที่รวมตัวกันแล้วจับมือกันได้นะพี่ปรัชญาเนอะป่านนี้เราคงแบบแม่งคงพีคทั้ง
ก็ ก็ที่จริงแล้วเออก็
พีคทั้งปีอ่ะ
คือเขาผลิต นิเทศหรือว่าอะไรที่ผลิตภาพยนตร์มาจบปีแล้วมันเป็นหมื่นคนพอจบมาแล้วไม่มีงานทำเพราะในประเทศไทยมีค่ายหนังอยู่ประมาณสองสามค่ายเอง
ไม่มีงานทำ
แล้วค่ายมีผลิตหนังช่วงนี้ ค่ายละปีปีละเรื่อง
ปีละสองเรื่อง
ปีละเรื่องหรือสองเรื่องแล้วมันจะไปรองรับไอ้คนเป็นหมื่นๆที่จบมาทุกปีทุกปีได้ไงล่ะออกมาก็ตกงานหมดแหละฉะนั้นรัฐบาลทำไมต้องต้องมาดูแลไอ้ภาพยนตร์ก็ก็คุณไปถ้าคุณไม่ดูแลงั้นคุณก็ไปปิด
สูงสุด อืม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 
ปิดมหาลัยที่สอนภาพยนตร์ให้หมดเลยไม่ต้องไปสอนมันไปสอนทำก๋วยเตี๋ยวทำข้าวผัดอะไรก็ว่าไปข้าวขามันไก่
<laughs>
ถ้าคุณสอนมันแล้วเด็กมันจบมาแล้วมันก็ควรจะมีพื้นที่เขา
ครับครับ
มีโอกาสอะไรต่างๆดูแลเขา
พี่ปัญญาว่าไง
อืมก็เอ่อจริงๆแล้วภาครัฐก็จับตาดูโมเดลการพัฒ ของภาครัฐเกาหลีส่งเสริมอุตสาหกรรมภาพยนตร์เกาหลีอะ
ไม่ถามจริงพี่ปรัชญาพี่จะแต่ผมก็คนอย่างพี่ปรัชญาต้องมีลุกขึ้นสู้บ้างล่ะกับภาครัฐอ่ะ
สู้ก็สู้มาหลายปีแล้วแต่ว่าแต่ว่า
สู้มาหลายปีแล้ว
เออแล้ว
ทุกวันนี้ยังสู้อยู่นะแต่ว่าเรามีผู้กำกับรุ่นใหม่ๆอยู่มีคนในวงการรุ่นใหม่หลายคนไฟแรง
ฮะ
ส่งไม้กำลังสู้กันต่อแต่ผมก็ยังอยู่ตอนนี้เรามาเป็นกองหลังช่วยสนับสนุนช่วยดู
เดี๋ยวมันก็หมดไฟแป๊บเดียวอะ
แต่
ถ้ามันลงมาใน
แต่ แต่ยังไงก็ต้อง
เออผมก็
อุตสาหกรรมแบบนี้
สู้แหละ
ไม่ถ้าเกิดว่าพี่อังเคิลบอกว่าใช้คำว่าหมดไฟผมก็มองเห็นภาพไปเลยว่าในที่สุดแล้วถ้าเกิดว่าคนอย่างพี่ปัญญาไปอยู่ข้างหลังจะทำยังไงให้มันพีคแล้วหวังว่าเด็กพวกนี้มันจะทำเหมือนพีคเหมือนพี่ตอนที่พี่
หมด
มี
ทำองค์บากเลยนะ
มีเพราะว่า เด็กรุ่นใหม่เขาจะมาพร้อมกับไฟ เราก็เชื่อว่าผู้กำกับรุ่นใหม่น่ะเขาพร้อมอยู่แล้วมีพลังเราก็ดีใจที่ซ้ำว่าในในยุคเมื่อก่อนน่ะสมัยที่เราเป็นรุ่นใหม่สมัยผมเป็นรุ่นใหม่อ่ะ ก็มีไม่กี่คนใช่ไหมพี่
อืม
เออแต่ในยุคนี้เยอะมากเลย
เต็มเลยเป็นร้อยอ่ะ
เยอะมากเลยผมก็หวังว่า
ไม่แต่ว่าแต่ต้องว่านะพี่พี่ปรัชญาในฐานะที่พี่ปรัชญาเป็นหนึ่งในปรมาจารย์และพี่อังเคิลด้วยนะ ผมว่าเด็กพวกนี้อย่างน้อยพอมันเจอพี่ปรัชญาหนึ่งแล้วมันมีความประทับใจแล้วโอ้กูพีคสัตว์เลยวันนี้กูเจอปรัชญาเว้ย
ครับ
แต่ไหนที่ไหนได้สิ่งที่มันจะเอามาคุยกับพี่ผมว่าแม่งมีส่วนเลยเป็นไม่ได้ที่มันแบบอาจจะเดินกลับไปแล้วด้วยความร้องไห้เพราะว่ามันมันพลาดมันพลาดเพราะไม่ไม่นึกว่าปรัชญาจะเป็นคนแบบนี้คือไม่รับความความคิดเห็นของมันผมผมคิดว่าเด็กรุ่นใหม่มันก็มีมีมีแนวคิดแบบนี้เหมือนกันว่ากูที่จะเฟลเหมือนกันได้นะพี่เพราะว่ามันก็ตอบโจทย์พี่อังเคิลน่ะคือไม่มีใครสนับสนุน พี่คนเดียวพี่ต่อสู้มาเป็นปี ห้าปีสิบปีก็จะให้หนังไทยมันพีคอีกแล้วมาหวังกับเด็กรุ่นใหม่อย่างเงี้ยที่พี่อังเคิลบอกว่าในที่สุดแล้วเราต้องตายไปแล้วมันต้องเดินขึ้นมาในที่สุดแล้วผมว่าไอ้เด็กพวกนี้มันก็ต้องเป็นเหมือนพี่และพี่อังเคิลเหมือนกันเพราะว่า
เป็นเขาเป็นอยู่
เป็นเป็นอยู่
เป็นอยู่ผมเขาเป็นอยู่เขาสู้กันอยู่แล้วเขาสู้กันอยู่เอาง่ายๆดูจากไอ้สมาคมผู้กำกับนะครับผมก็เป็นอดีตนายกนะครับ
<laughs> ครับ
ตั้งแต่ยุคก่อนผมยุคพี่อุ๋ยอ่ะ พอ
อืม
พอหลุดมาเป็นยุคผมพอผมจะหมดหมดวาระแล้วจะหาคนใหม่การคัดเลือกนายกอ่ะหาคนสมัครแทบไม่ได้นะฮะ
เขาไม่เอาเหรอพี่
มันเป็นภาระที่เหนื่อยอ่ะ
มันยาก
หาไม่ได้เลยหาผู้กำกับด้วยการเป็นนายกไม่ได้เลย
ไม่แหมพี่พี่ปัญญานี่พี่ปัญญาอยู่วงการนี้มานานมากผมเข้าใจนะถ้าพี่บอกว่ามันเป็นภาระที่เหนื่อย
ใช่แต่ว่า
มันไม่มีจุดพีคเลยถ้าอย่างนั้นนะพี่
แต่ว่า ยุคนี้มาเยอะเลย
อ๋อเหรอฮะ
มันเปลี่ยนแล้วครับอย่างผมผมเชื่อในพลังของคนรุ่นใหม่พวกกับรุ่นใหม่มีเยอะมากแล้วก็เขาพร้อมที่จะผลักดันแล้วผมเชื่อว่าเราเนี่ยสิ่งเราทำมาถือว่าอะไรที่เขาเห็นว่าเราทำมาได้ดีเขาคงเดินต่อแหละ
อ๋อ เขาคงเดินต่อ
อะไรที่เขาคิดว่าเออมันมันไร้สาระก็คงไม่เอาอ่ะนั่นแหละ
อ่าอันนี้อันนี้เห็นด้วยได้เพราะว่าเพราะว่าไม่มีใครที่อยากได้ของไม่ดีอะพี่เข้าใจอันนี้ผมว่าพี่ถ้าพี่ปูไว้แล้วเนี่ยแสดงว่าเด็กรุ่นนี้ถ้าถ้ามันพีคจริงๆมันก็คงเดินตามมาพี่แหละ
เราก็หวังกับคนรุ่นใหม่เอาครับ ใช่ใช่ ครับ เนี่ยเดี๋ยวรอดูจับตาดูเราก็เพิ่งเพิ่งเปลี่ยน
ครับ
นายกสมาคมผู้กำกับคนใหม่อยู่นะคุณนุชชี่
อ๋อเหรอครับ อ๋อ
เนี่ยเขาไฟแรงอยู่เลยมีประชุมอยู่
จริง อ่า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 
เรื่อยๆเลยฮะ มีแผนมีอะไรเดินเต็มไปหมดเลยเดี๋ยวรอดูจะต้องผมก็เชื่อว่าเป็นส่วนหนึ่งของการผลักดัน ให้เกิดการเปลี่ยนแปลง แน่นอนอ่าที่เรามองเกาหลีอ่ะเกาหลีที่ภาครัฐภาครัฐกับภาคเอกชนเนี่ยกับภาคอุตสาหกรรมเนี่ย เขาสอดรับกันอย่างดีนะฮะ ภาครัฐสนับสนุนภาคเอกชนเป็นคนลุยนั่นแหละเป็นโมเดลที่ภาครัฐบ้านเราก็มอง ภาคเอกชนบ้านเราก็มองมองเกาหลี
ต้องมอง
เรากำลังจะทำเป็นรูปแบบคล้ายๆแบบนั้น
แต่เบอร์เราไม่ใช่เกาหลีเราเป็นไทย
ใช่ใช่เราเราเหนื่อยหน่อยฮะ เราเหนื่อยหน่อยแต่ว่าเดี๋ยว
พูด เดี๋ยวเดี๋ยวสงสัยเดี๋ยวในฐานะผู้ชมอะไรอะไรมึงก็โทษแต่รัฐบาลโทษแต่รัฐบาลรัฐบาล
ได้
รัฐบาลก็เหมือนกันแล้วทำไมกูต้องมาช่วยนะ
ใช่ครับ
กูไปช่วยยางพาราข้าวไม่ดีกว่าเหรอคือมันก็เป็นอีกหนึ่งอุตสาหกรรมหนึ่งอาชีพแล้วก็
อ่า
สมัยที่แดจังกึมอ่ะบูมก่อนนั้นเกาหลีก็ไม่รู้จักแต่พอมันบูมทุกคนก็กินอาหารเกาหลีกันดูคอนเสิร์ตเกาหลีไปเที่ยวเกาหลีใช่ไหม
เออเนาะ
แล้วก็ Lost in Thailand ของจีนที่มาบังเอิญมาถ่ายที่เชียงใหม่หลังนั้นทัวร์จีนก็โอ้โหรายได้สะพัดมีคนท่องเที่ยวเยอะ
ครับ
นั่นคือมันส่งผลต่อยอดไปถึงท่องเที่ยว
อืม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 
อุตสาหกรรมวัฒนธรรม โรงแรมที่พักอาหารทุกอย่างมันมันไปกันหมด
ครับ
คือ องค์บากบูมคนก็โอ้โหมันเรียนมวยไทยมันอะไรมันมันมันทำให้มีรายได้อาชีพต่อต่อไปกระจายไปทุกๆอาชีพไม่ใช่เฉพาะภาพยนตร์
อันนี้คือพีคจริงๆอ่าอ่า ต่อยอด ถูกต้อง
มันไปท่องเที่ยวด้วยมันไปโรงแรมที่พักมันไปอาหารมันไป
ใช่ครับ
ทุกสิ่งทุกอย่างมันมันต่อยอดจากแดจังกึมจาก แดจังกึมในเกาหลีได้เราเราก็รู้จักเกาหลีจากตรงนั้น Lost in Thailand เนี่ยไทยได้เต็มๆใช่ไหมแล้วถ้าเป็นหนังไทยทำใช่ไหม
อืมใช่
มันเหมือนโหมโรงก็คือตีระนาดทั้งประเทศเลยนะตีกันเนี่ยลูกเล็กเด็กแดงก็คือหมายความว่าภาพยนตร์มันสามารถทำอะไรได้มากกว่านั้น อะไรอะบุพเพสันนิวาสจริงๆทั่วเอเชียเนี่ยก็โอ้โหรู้จักไทยเหมือนกันแล้ว
อืม
เอาไปฉายกันบุพเพสันนิวาสที่คลั่งกรี๊ดกราดกันคือมันสามารถทำให้ทุกๆอาชีพในอุตสาหกรรมเป็นรายได้ต่อยอดได้ให้เกิด
ต่อยอดได้ ใช่ครับ
คึกคึกคักขึ้นไม่ใช่ภาพยนตร์จะมาเป็นลูกแง่ให้
อันนี้ อันนี้ อันนี้เห็นด้วยเลยนะที่พี่ที่พี่ที่พี่เกิดพูดมาเนี่ยเพราะว่ามันต่อยอดได้จริงๆมันไม่ใช่ว่าจะมันไม่ใช่ว่าท่องเที่ยวอย่างเดียว
เออ ทุกอาชีพ ใช่มันก็ท่องเที่ยวคนมันเข้ามาเพราะไอ้หนังเรื่องนั้นบางทีมันตามรอ่ยเออเดินตามรอยไอ้ไอ้ไอ้หนังต่างๆก็มีใช่ไหมเหมือนหนังเรื่องไหนอ่าไม่ว่าจีนเกาหลีถ้ามันบูมบางทีคนไทยก็ไปเที่ยวในสถานที่นั้น
ใช เออ ครับ เนี่ยผมว่าไอ้อันเนี้ยพี่พี่อังเคิลคือทางภาครัฐนะเขาคงมองว่า สถานที่บ้านเรามันเสือกสวย
อืม
ก็ต้องถ่ายเป็นหนังออกไปให้เขาเห็น
มันก็เลยมันก็เลยกลายเป็นว่าคนอื่นเข้ามาชิงเอาชิงเอาตรงนี้ไปเป็นไปเป็นอะไรไปเป็นไปไปใช้ประโยชน์
ใช่ อะไปใช้ประโยชน์เราเรา เราไม่ได้เลยเลย
เราไม่ได้เลยเลย
ได้ที่ค่าแรงคนละร้อยสองร้อยจบ
ได้อย่างที่พี่บอกเมื่อกี้ได้เหมือนกันแต่ลงได้ได้
นิดเดียว
ได้ที่พักโรงแรมแต่มันเออมันเป็นนิดเดียวพี่
มันได้ค่าแรง มันขายแค่แรงแรงงานนิดเดียวแต่มันไม่ได้ผลประโยชน์จากไอ้ location ที่เขาเอาไปใช้
อ่ามันไม่ได้ทั้งวงการ
เออแต่ถ้าเป็นหนังไทย
มัน
ทำเท่าเท่าที่ประเทศอื่นๆที่ประสบความสำเร็จทำเราก็ตามตูดเขานั่นแหละเอามาปรับใช้มันมันก็จะเกิดรายได้เข้าชื่อเสียงเข้ามันมันเอาวัฒนธรรมเราไปแลกเปลี่ยนเข้ามาแทนที่จะคอยเอ่อซื้อ
ครับ อ่า ใช่ ตามเขา พอเห็นเขาดีแล้วก็ตามเขาอีกพอเห็นแล้วดีแล้วก็ตามเขาอีก
เออก็คิดไม่ได้คิดเองไม่ได้ก็ต้องตามเขาอย่างนี้แหละแล้วเดี๋ยว
จริงๆทั้งๆที่เราก็มีของดีอยู่ในมือตั้งเยอะ ผมว่าจริงๆแล้วบ้านเราเนี่ยมีของดีอยู่ในมือตั้งเยอะ
ภาครัฐ ตั้งสภาภาพยนตร์หรือสมาไอเนี้ยไอ กระทรวงภาพยนตร์แล้วปล่อยให้เขาทำให้ให้คนภาพยนตร์เขาเลือกตั้งกันขึ้นมาแล้วก็เดี๋ยวเขาเลือก
อ่า อ่า อุ้ยสาธุ
แล้วเดี๋ยวเขาจะผลักดันไปเองโดยที่ภาครัฐไม่ต้องยุ่งเลย
ไม่ต้องยุ่งเลย
เออเดี๋ยวเขาดูแลกันเองไม่ ไม่ต้องกระทรวงอื่นไม่ต้องเข้ามายุ่งหรอกก็ไม่ทุกวันนี้ไปไปฝากกระทรวงนั้นกระทรวงนี้เขาไม่รู้เรื่องภาพยนตร์อ่านบทเป็นเหรอปุ๊บบทไปเหรอจะทำหนังสงครามเนี่ยให้
ครับ เออ
ลุงตู่มาอ่านบทใช่ไหมว่าเรื่องไหนดีรู้เรื่องเหรอ
จริงๆ
ไม่รู้เรื่องปล่อยภาพยนตร์เขาทำ
จริงๆแล้วอย่างที่พี่อังเคิลพูดมาเนี่ยนะพี่นะถ้าเกิดว่าเขาอยู่ได้ในตัวเขาเองอ่ะ
เออให้เขาอยู่ด้วยตัว
ใช่ใช่
ให้เขาอยู่ในตัวเองไม่ต้องมาวุ่นวายอะไรกับเขาเนี่ยเขา
เอง ไม่ต้องมาคอยเซ็นเซอร์หรอก
ไม่ต้องคอยเซ็นเซอร์แล้วมันมันจะผลักดันในตรงนี้ให้เกิดความ
คอยแบนเรื่องนั้นแบนเรื่องนี้
ความพีคมากมากขึ้น
ให้เขาเซ็นเซอร์ตัวเองแล้วถ้าเซ็นเซอร์ไม่ดีงี้เอาก็จับเขายิงเป้าแค่นั้นเองเออ
มึงห้ามทำอีกอ่ะทำต่อได้มึงห้ามทำอีกอ่ะทำต่อได้ไงเนาะ
เออ เอออะไรไม่ดีก็ด่าเขาไม่ดีก็ปลดเขาออกเดี๋ยวสองปีหรือสี่ปีก็เปลี่ยนคนใหม่
ฮะฮะ ถ้าเปลี่ยนคนใหม่อ่าเออ
เอาคนใหม่มาเลือกคนใหม่เข้ามา
ผมว่าก็ดีเนาะอย่างเงี้ย
คนไหน เออไม่สามารถพาอุตสาหกรรมนั้นรอดก็ เปลี่ยนคน
ก็ต้อง ต้อง
ไม่ยากเย็นเลย
<laughs> ผมในฐานะแสดงก็ต้องฝากความหวังไว้กับลุง <laughs> ภาครัฐลุงขอลุงตู่ครับ
ไม่ไม่พูดเรื่องละละภาคละละพูดเรื่องภาคตัวเองดีกว่าพูดพูดมาจนแก่จน
<laughs> จนแก่
คาดคาดหวังอะไรไม่ได้แล้วอ่ะ